สำหรับชีวิตทำงานบนรถบ้านที่วิ่งไปบนภูเขาที่คดเคี้ยวเช่นนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเคยเดินเอาหัวไปชนกับตู้แขวนในห้องน้ำเสียงดังโป๊กใหญ่ขณะที่รถวิ่งอยู่บนภูเขา เคราะห์ดีที่หัวไม่ถึงกับแตก เพียงแต่มีโนบวม หรือบางทีของใช้บนโต๊ะทำงานก็กระจัดกระจายไปทั่วห้อง เพราะแรงเหวี่ยงที่เกิดจากรถเลี้ยวไปมาตามโค้ง จนผมต้องนั่งรัดเข็มขัดนิรภัยอยู่บนเก้าอี้ช่วงบ่ายหลังอาหารกลางวันผมมักใช้เวลางีบหลับสักพัก พอถึงเวลาบ่ายแก่ๆ ขนมและอาหารแห้งในตู้เย็นข้างโต๊ะทำงานก็กลายเป็นเพื่อนที่ดี ให้แก้หิวไปได้บ้างเสมอ มีหลายครั้งที่กระป๋องเครื่องดื่มหก กลิ้งวิ่งหลุน ส่งเสียงดังไปมาอยู่บนพื้น และภาพเหล่านี้นี่แหละครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่ในห้องทำงานเคลื่อนที่ของผมนอกจากนี้ยังมีหลายครั้งทีเดียวที่รถของผมวิ่งตกหลุมอย่างแรง จนหูเหล็กที่แขวนโขกของตัวเอง ถังรถขาดไปถึงสองครั้ง ทำให้ผมที่กำลังเดินอยู่ในห้องทำงานบนรถ ถึงกับหกล้มกระแทกลงไปนอนกองอยู่กับพื้น ดูไปแล้วการใช้ชีวิตบนรถบ้านในขณะที่รถวิ่งผ่านโค้งหรือตกหลุมนั้นอันตรายไม่เบาทีเดียว ถ้าจะว่าไปแล้วตั้งแต่เกิดมาจนอายุ ห้าสิบแปด ปี ผมก็ไม่เคยต้องทำงานอย่างทุลักทุเลเช่นนี้มาก่อน นับเป็นรสชาติใหม่ของชีวิตอีกแบบหนึ่งของคนสูงวัย แม้จะมีเรื่องที่เป็นปัญหาในแต่ละวันมากน้อยเพียงใด ผมมักจะมองให้เป็นเรื่องสนุกเสมอ และกว่าการใช้ชีวิตในรถบ้านจะลงตัวก็กินเวลาไปกว่า สาม อาทิตย์ทีเดียว ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนในทีมต้องปรับตัวกันทั้งนั้น ไม่ใช่ผมแค่คนเดียวแน่ๆ และหลายคนมีอาการเมารถเช่นกัน ในช่วงการเดินทางนี้แทบทุกเช้าผมจะตื่นลงมาร่วมทานอาหารเช้ากับทีม พวกเรามีโต๊ะพับได้สีเขียวเข้มอยู่สองชุด พร้อมเก้าอี้นั่งได้ประมาณแปดคน หลายคนนั่งบ้างยืนบ้าง ล้อมวงทานอาหารเช้าฝีมือบัวลม ซึ่งผมเน้นย้ำอยู่ตลอดว่าอาหารต้องปรุงสุกเป็นการถือโอกาสมาพบปะพูดคุยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกัน รวมถึงบางครั้งก็จะมีประชุมเพื่อวางแผนเพื่อการเดินทางเสมอ การจัดขบวนของรถในขณะที่ตั้งแคมป์นั้น เราอาจจะเอารถบ้านทั้งสามคันมาต่อกันเป็นรูปตัวยู แล้วเอารถกระบะวีโก้สองคันมาจอดขวางตรงกลางเพื่อปิดทางเข้าให้แคบ ทั้งนี้เพื่อให้ดูแลความปลอดภัยได้ง่าย และเป็นคนที่อยู่ในแคมป์ก็รู้สึกปลอดภัยในยามค่ำคืนเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนในหนังคาวบอยยุคเก่าประประเภทสิงกองเกวียน ที่เอาเกวียนมาล้อมตั้งเป็นรูปเกือก เวลาเดินทาง ในตอนเย็นเมื่อจอดรถเรียบร้อย แต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันไป ช่วยกันคนละไม้คนละมือหยิบกันสาดหลังคาข้างรถออกกางนำโต๊ะเก้าอี้ออกตั้ง ต่อหน้าต่อตาไฟพร้อม พ่อครัวพร้อมทีมก็เริ่มลงมือเตรียมอาหาร กว่าจะจัดการเรื่องส่วนตัวเสร็จก็พลบค่ำได้เวลาทานข้าวประมาณหนึ่งหรือสองทุ่ม แล้วแต่กว่าจะไปถึงที่หมายกี่โมง ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง หลังจากถึงจุดหมายแล้วจะทานอาหารมื้อเย็นด้วยกัน ช่วงเวลาที่ทีมงานเตรียมสถานที่นั้น ผมมักใช้เวลาช่วงนี้ไปขี่จักรยานสำรวจบ้านเมือง ตามตรอกซอกซอย ตลาดบ้านช่อง หมู่บ้าน ดูชีวิตผู้คน โดยผมจะมีกล้องถ่ายรูปติดตัวไปด้วยเสมอ บางครั้งก็ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปได้ไกลหน่อย ขี่ไปเรื่อยๆ เห็นอะไรได้กว้างขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพถนน ถือเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้ได้เหงื่อบ้าง หลังจากนั่งรถมานาน กลับมาแล้วค่อยอาบน้ำผมชอบพูดคุยกับคนพื้นเมือง เขาดูจริงใจ มีความสุขแบบเรียบง่าย แทบทุกครั้งผมรู้สึกว่าผมโชคดีมาก ถึงแม้ในอดีตช่วงเด็กของผมจะไม่ได้แตกต่างจากพวกเขา เมื่อเห็นเช่นนี้ช่วยสร้างพลังให้ผมรู้สึกว่าผมอยากทำอะไรให้ได้มากขึ้น ในอดีตแม้ว่าผมจะเคยเดินทางไปต่างประเทศหลายครั้ง แต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสสัมผัสชีวิตในชนบทมากเท่านี้ อาทิตย์แรกอาจยังไม่คุ้นเคย แต่หลังจากนั้นผมรู้สึกว่ามันคือชีวิตประจำวันของเรา อาจเพราะผมสามารถปรับตัวได้เร็ว แต่อย่างไรก็ตามนี่คือชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกที่เรียกว่าชีวิตใหม่นั่นเอง ผมไม่เคยรู้สึกลำบากใจกับชีวิตการเดินทางที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน และคงจะเดินทางต่อไปจนกว่าร่างกายจะร้องว่าไม่ไหวแล้ว และนั่นก็เป็นเรื่องผมมีชีวิตใหม่ในตอนที่สองของหนังสือชีวิตใหม่กับวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ